นี่ก็ เจาะรู แล้วก็เอารูเนี่ย ประมาณ3 หุ่น
สามหุน
ห่างประมาณ2 นิ้ว
เป็นตะแกรง
สามหุน2
ครับ
นิ้ว
2 นิ้ว
ตะแกรงรองขี้เถ้าใช่ไหม
นะครับจะแรงแกงรองขี้เถ้านะครับรองขี้เถ้าคือรองไม้รองฟืนเพื่อจะชะลออากาศ
เราลองที่เท่า สามหุนสอง
ครับ
เพื่อปรับอากาศให้เป็นอากาศพอกับ
อากาศทางเข้าก็มีใช่ไหม
ใช่มีอากาศปรับอากาศทางเข้า
อันนี้คือขยายเป็นตัวใหญ่ขึ้นมา
ครับขยาย
อันนี้เช้าๆนะอันนี้ก็จะมีขา
นี่ก็จะได้ มีขามีนะครับ
โอเคแล้วก็เผาฟืนในนี้
เผาฟืนเผาถ่านนะครับเผาถ่าน
เผาในนี้เสร็จ
เผาตรงนี้เสร็จ พอเราเอาถ่านไม้ใส่เสร็จ แล้วก็ จ
ปิดุ
ดไฟก่อนจุดข้างบนจุดข้างบน
จุดข้างบนหรือจุดข้างล่าง
จุดข้างบน
จุดข้างบน
จุดไฟข้างบน ครับพอจุดข้างบนไฟติดแล้วก็ปิดฝาเลย
ปิดฝาเลย
ปิดถ้าปิด
ปิดฝาแล้วครอบด้วย
ปิด ฝาแล้วก็ ให้
ไอ้นี่เอาฝาสีกระป๋องสีมาใช่ไหม
ครับ
ไอ้ที่เขาเอาไปแลก100 บาทไปแย่งช่างมาหรือเปล่า
นี่สงสัยฟองสีนี่เนี่ย
ฝาละ 100 นะ
ปังสี
ฟองสี
โปรโมชั่น
นี่ ใช่ไหมพอเราปิดแล้วจะมีควันขึ้นขโมงเลยตรงนี้
ครับ
เราก็ใช้ไฟแช็กจุด
ติ
เป็นแก๊ส
ดเลย
ปึ๊บมันแก๊สปึ๊บแล้วก็ต่อท่อนี้
ต่อท่อนี้ก็ท่อธรรมดา
พอธรรมดา
สวมเข้าไป
ท่อ2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้วครึ่งสวมลงไป
สวมลงไป
สวมไปแค่นี้แหละ
ก็ได้น้ำส้มควันไม้
แล้วก็ ต่อท่อไป
อันนี้ถังนี้ทำอะไรถัง
เก็บน้ำส้มฟันไม้จากควันไฟ
น้ำส้มควันไม้
ต้องเอาอะไรมาหล่อเย็นไหม
น้ำใส่น้ำเต็มใส่น้ำทุก
น้ำใส่น้ำนี่
ใส่น้ำหล่อเย็น
อันใส่น้ำเต็มหมด
ใส่น้ำ
ใส่น้ำ ต่อกล่อง
โอ้นี่ล่อกระป๋องสีถังสีถังอะไรที่แบบ
เขามาจากรีไซเคิลทั้งหมด
นี่สรุปแล้วไม่เคยม้วนเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เคยเลย
โอ้โห
กลับข้าง
ไปเก็บรีไซเคิลมาหมดเลย
แถวอยุธยามีเยอะอยู่เนาะ
ครับเพราะเราเสียดายไงไปอัดบี้หมดเสียดาย ก็เลยมาทำให้
ท่อนี้กี่หุ่น
ได้ประโยชน์มาก
เกิดประโยชน์ 2 นิ้ว
ไม่งั้นไกลนะเอาของพวกนี้ไป
2 นิ้ว
ใช่ไหม
2 นิ้ว
ทำประโยชน์ได้มากกว่านะ
มากกว่าเยอะ
มากกว่าอัน
มากกว่า
ถังนี้ก็ถั
นี้เก็บน้ำส้มกันไม้แล้ว
ครับ
งนี้ก็ถังอันนี้นะมันเนี่ย
ถัง
ถัง เคมีน้ำหอมอะไรประมาณน้ำหอม
ถังเคมีเนี่ย
พอเรา ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มา ดูดฟัน ดูดฟัน
ดูดโดยไม่
ดูดฟัน
มีเครื่องดูดนะเนี่ยใช้น้ำ
เอาน้ำใส่ เต็มแล้วก็ดูด คือแทนปั๊ม
ใช้ปั๊ม
เอานี่ปั๊มเลยนะเนี่ย
นี่คือปั๊
ปั๊มแยกนะเนี่ย
มแยกใช่ ปั๊มทีเดียว
แล้วมีเช็ควาล์วไหม
มีครับมี
เช็ควาล์วอยู่นี่นะ
ชักเบลตรงนี้
อ๋อเช็ควาล์ว
พอปั๊มปุ๊บ แล้วก็มีวาล์วเปิดตรงนี้เปิดวาล์วออกไปก็อัดเข้าไปถังนี้
พอเปิดวาล์ว
อ๋อถังนี้ก็จะรอ
กด3 ทีก็เต็มแล้วถังอันนี้ ก็
ถังนี้มันถังพลาสติกอะ
ถังพลาสติกอันนี้พอเรา พอเราเลยก็
ถังพลาสติก
ถังก็จะลอยขึ้นปื๊ดนี่เต็มน้ำใส่เต็มใช่ไหม
เต็ม
น้ำเต็ม
ก็เอาไปหุงต้มได้
ก็ไปต่อแก๊สหุงต้ม
เดี๋ยวมือ <laughs> เดี๋ยวมือไปด้วย
แล้วมันถือว่ามันไม่ยุ่งยากใช่ไหมเนี่ย
ไม่ยากเลยเนี่ย
ไม่ยุ่งเพราะว่าเราทำง่ายๆถ้าพี่น้องทำได้หมด แล้วก็ถ้าเราอยากใช้ได้แก๊สเยอะก็
แล้วไหนหัวแก๊สอยู่ไหน
ต้องใส่น้ำไงครับ
อ๋อแก๊สมันจุด
ใส่น้ำแก๊สมันดันมันก็ดันขึ้นลอยขึ้น
แก๊สจุดหัวปิกนิกกันนะจุดได้เลยนะ
ครับจุดได้เลย จุดได้เลย
แต่วันนี้จะโชว์ไหม
ไม่ได้โถไม่ได้มีฟืนมา
ไม่โชว์
ไม่มีฟืนมา
ไม่โชว์อธิบายอย่างเดียว
แต่ใช้จริงมาอยู่หลายตัวแล้วใช่ไหม
อธิบาย ใช้จริงได้เลยถ้าใช้ก็ใช้ได้เลยวันนี้นะครับใช้ได้เลย
แต่เขากลัวมันระเบิดที่พูดถึงเนี่ย
ถ้ามีฟืนมา อ๋อไม่มีระเบิดแล้วครับมันแก๊ส
พอลอยขึ้นปั๊บแก๊สมัน
ไม่มี
ไม่มีจุดเล่นได้
ลอยระเบิดตุ้ม
ไม่มีพระราชกำหนดไม่มีระเบิด
ไม่มี ครับใช้ได้เลยนะครับ
โอ้
จะประหยัด
เดี๋ยวเบอร์โทรอะไรนะ
ฮะ
วันนั้นบอกไปทีนึงแล้วเอาอีกทีนึง
0 ครับ 089 01 02 614 ครับเชิดพันเพ็งครับ
ครับ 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 ครับ
สมุนไพรลูกประ